หนุ่ม กรรชัยทนไม่ไหว สวดฟ้องและแม่กลางรายการ เอ ชุติมาถึงกับร้องไห้ หนุ่ม กรรชัยทนไม่ไหว สอนฟร้อง ศุภกิจกับคุณแม่ก่อนจบรายการโหนกระแส ลั่นให้ไปทบทวนตัวเอง ช็อตนี้ เอ้ ชุติมาถึงกับร้องไห้ออกมา ในรายการโหนกระแสในวันนี้ หนุ่ม กรรชัยได้เชิญแขกรับเชิญ คือเอ้ ชุติมา นัยนา และฟร้อง ศุภกิจอดีตแฟนหนุ่มที่มาพร้อมกับคุณแม่และทนายความ มานั่งพูดคุยในรายการถึงประเด็นที่ฟ้อง ร้องไปยังเพจสายไหมต้องรอดว่า ถูกอดีตแฟนอย่างเอ้ ชุติมา ไม่ยอมส่งค่างวดรถยนต์ บี เอ็ม ดับเบิลยู และบ้าน มูลค่ารวมกว่า ห้า ล้านบาท ทำให้ตอนนี้ถูกไฟแนนซ์ฟ้องร้องตามรถ เพราะอดีตแฟนสาวก็ไม่ยอมนำรถไปคืน และนำรถไปแอบซ่อนจากไฟแนนซ์ ส่วนบ้านก็ถูกยึดไปแล้ว จนทำให้ชื่อของตนเองถูกแบล็คลิสต์โดยในรายการแม่ฟร้องและเอ้ ชุติมาได้ตอบโต้กันไปมาอย่างดุเดือด ฟร้องบอกว่าทิ้งบ้านทิ้งรถไว้ให้เอ แล้วตัวเองกลับไปอยู่ที่บ้านกาญจนบุรี ซึ่งเอได้พูดขึ้นมาว่า เอาจริงๆ เออยู่ในบ้านนั้น เอเป็นคนผ่อนบ้าน ดาวบ้านทุกอย่าง แล้วเอเป็นคนออกจากบ้าน เพราะทนพฤติกรรมเขาไม่ไหว เลยขอเลิก ออกจากบ้านเลยสามเดือน โดยไม่กลับไปบ้านนั้นเลย ให้เขาอยู่บ้านนั้นที่เราซื้อด้วยกัน แต่เป็นเงินเอ และเอก็ยังต้องจ่ายค่าน้ำค่าไฟ ด้านแม่ฟร้องพูดขึ้นมาว่า คุณเป็นคนเขียนมาวันนั้นเอง เราอยู่เหนือ คุณบอกว่าช่วยกรุณาเอาลูกกลับบ้านด้วย ฉันไม่เอาแล้ว คุณจะมาพูดได้ยังไงว่า ฟร้องอยู่ที่บ้านคุณสามเดือน คุณไล่วันนั้นเลยจ้า ซึ่งเอตอบว่าไม่ได้ไล่ค่ะ แต่แม่ของฟร้องก็สวนกลับมาว่า อย่า คุณอย่าสตออย่างนี้เอ จริงๆคุณสตอนะเนี่ยและก็ได้ตอบโต้กันในมุมของทั้งสองฝ่าย แต่ช็อตที่ทำเอาเอ้ ชุติมาเสียน้ำตา คือก่อนจบรายการ หนุ่ม กรรชัยได้สอนฟร้องกับคุณแม่ บอกว่าเป็นคำสอนในฐานะลูกผู้ชาย ไม่ได้เข้าข้างเอนะ แต่ว่ากลับไปนั่งทบทวนดูดีๆนะ เรารับมาขนาดไหน เราให้เขาบ้างหรือยัง ถ้ายังไม่เคยให้ ก็ให้เขาบ้าง ไม่ได้หมายความว่าเรื่องราวของเงินทองอย่างเดียวนะ มันเป็นเรื่องราวของความรู้สึกต่างๆนานาด้วยซึ่งฟร้องกับคุณแม่เองก็รับฟัง และทางด้านเอ้ ชุติมาก็ฟังไปพร้อมกับปาดน้ำตา